เบ้ยอ้าวตาชาญกลัวกลัวดำเหรอ หรือกลัวร้อน
กลัวดำ
กลัวดำอ่ะ
ไม่ได้กลัวร้อนกลัวดำครับ
หมวกก็ใส่เบิดหมวก
ผู้ใดสิถ่ายคลิปให้เจ้าตา
ยาย
ฮะ
ให้ยายได้ให้
บ่แม่นสิได้ได้จ้างคลิปจักบาท
เอา
จ้างถ่ายเด้
โอ้ตัวนี้หามเจ๊
โอ้ โอ้ยจัง
ตัวนี้ลูกตัวนี้มามาไปเอาหมวกให้แม่เลย
นี่วันนี้ก็เจ๋ง ไม่ค่อยสบายก็เลยอ่าหยุดก่อน พ่อไปรับที่โรงเรียน พ่อไปรับกลับ
โอ้ยอย่ามาไกลแม่อย่าติดโควิด
ติดโควิดจังได้เบ้
เลือ
ย
บ่เอาโควิดไปติดไม่เท่าแล้วเนาะบ่ได้เนาะ
บ่แม่นแม่เฒ่าสิเอามาติดบ่เพราะว่าก๋วยเจ๋งตรวจ
เออ
เอ ที เค แล้ว มาถึงบ้านแม่ก็ตรวจให้แล้ว
ไม่เจอตก
พูนทางนั้นอ้าวคือจังมาฮอดตั้งแต่สามทุ่มพู้นมึงเด้อเฮากรีดยางเฮายังนอนหกทุ่ม นอนหกทุ่มทุกคืนเลยนะ
หมวกใบใหญ่ๆก็บ่มาใบแดงๆ
เราจะไปอะไรนี่ตา
แม่
ไปเอารถไถขึ้น
อ้าวรถไถมันไป
รถไถมันตกหลุม ตกตกหลุม
แม่เอาอย่างลูก
รถไถมันตกตกหลุมรัก
ตกลม ติดลม
ติดลม
ติดลมเลย
ป้
แม่
จมเปี้ยงๆเลย
า ป้าย่านแม่ดำ แม่แม่ว่าซั่นแม่แม่อยากให้แม่ใส่หมวก
แม่ถ้ามีหารจะซื้อเลย
เฮ้ยไป
ใครเอาไปตกเพราะคนนั้นเอาขึ้นนะ
ว่าเขาก็สิถ่ายเบิ่งแหล้วเขาบ่ได้ซุกซอยเด้อ
บ่ต้องทุก
ไอ้แฟนมาร่องล้อหลุด
ฮะ
ร้านมาล้อหลุดหน่อยเลยนะ
โอ้โอ้โอ้ I love you เด้อเด้ออ๋อสิไปไสยาย ไปถ่ายคลิปให้ผู้บ่าวบ่
ไปธุระ
ไปธุระ
จุละ
ธุระลงสายทะเล
ธุระ
โอ้ไปสิลงทะเล
ไปที่นี่
เออไปใส่ทะเลไปใส่หมวกอัน้นี้คือทรงสิดีเนาะ
โอ ย มีผู้บ่าวต่างชาติหลายเด้อ
เออ
เออบ่ทออีปอมปอมเด้อีปอมปอมหลายคัก
ผู้ใดก็ผู้ใดก็อยากจับอยากบาย
ที่ปอมหลาย
โอ้ยอุ้มเลยเปลี่ยนกันอุ้ม
เออ มันบ่เห่าบ่
เออเขาก็เพิ่นเขาก็มักเลยเนาะ
มันบ่เห่าบ่
เออแม่
อืม
ยุงเรียนอ่ะ
ฮ้วย
ให้ผู้นั้นอุ้มให้ผู้นี้อุ้มเฉยเลย
นั่น เพิ่นอยากไปพัทยา
อืม
แม่อยู่โรงเรียนอ่ะได้หมาพันธุ์ซี่ยมป่อมนี่นะแต่เป็นสีขาวแบบเป็นตะแพงนะเขาตัดขนอยู่โหเราเป็นวงกลมเลยนะ
เขา
อืม
เขาอันถือเห็นเห็นเขาเอาไปอยู่ตัวหนึ่งมันเป็นด่างเป็นดำเป็นขาวนะ
อืม อืม
ถ้าหมดตัวเข้าเลย
บ่ดำแหม
น่าจะมาพันคืนจ้ะ
ไปเลย
นี่บ่แม่นตัวนี้กะ
ไปค่ะ เราจะตามไปดู
ไม่ใช่ว่า
ตาชาญเอารถไถไปติดลมตั้งแต่เมื่อวานนี้ ที่จริงไม่ได้รู้จากใครเลยนะ
นี่พี่
รู้จาก
พี่พี่พี่
เอ่อเด็กเขาไป เขาไปใส่เบ็ดเขาละว่า
ตัวนี้มัน ตัวนี้บ่จะเข้า
คือรถไถไอเสริมไอเสริมแท้ว่าซั่น
แม่
ตัวนี้บ่อยากเข้าตัวอยู่อันนั้นบ่ละมั้ง
คือรถไถไอ้เสริมแท้อันนี้บ่
เออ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 
<laughs>
กระปูน้อยหนีบมือ
ป๊าดวิถีเขาหยอกกันนะทุกคน <laughs>
อ๋อเห็นโอ้ย
บ่เคยได้เว้า
โหนวิธี วิธีอัน
ว่ากิน
ไม่เฒ่ากับหลานหยอกกัน
ข้าวเหนียวบ่เป็น
เบิดอ่า
บ่ได้ผู้เย็น
เขาไปใส่เบ็ดแล้วเขาบอกว่า
ยาวคุณนาย
อ้าว ไอ้เสริม รถไถเจ้าคือถิ่มไว้พุ่น
มันก็สิได้ย่างไปหามันเนาะ
ไม่เท่า
งานไหนขี่มอเตอร์ไซค์ไป
บ่ฮู้เลย
เอาไปสิขี่มา
บ่ฮู้เลยเด้
นี่นี่
โอ้ไป
บ่ฮู้เลยเด้ว่ารถไถเอาไปถิ่มไว้พุ่น
ไม่เท่า
บ่ได้แท้ตาเอาไปอันติดลมไว้ตั้งแต่เมื่อวาน
เธอเคยเห็นไม่เท่า
เป็นหยัง
นี่ไปไปเบิ่ง
เธอเคยเห็นอยู่ว่าอันแห่ได้ไกลเลยนะ
อืม
พูน
อันใส่หม้องตึกแหปลาได้ปลาได้ไก่ได้เป็ด
เออ
เออพักปะ
อืมแม่น
มีแม้นได้เครื่องตำหุงแบบพร้อมทุกอย่างเลย
เออ เออ
แล้วก็ได้อันหน่อไม้นะ
เออ
ได้เกือบนะเธอ
วันไปวันมาได้เนื้อเอามาจุ
ได้เกือบบูดนะถ้ามีเกือบบูดอยู่บ่
แต่กระบุนมันฮ้อน
เอาเกือบบูดอยู่บ่
หมดแล้วมันจะเกิดเนี่ย
เอออืม
เอาเอาเกือบตัวนี้เอาขอจะถอดให้ขอจะเอาเกือบนี่
พ่อเหลือนี่นะ
อืมอ่ะ
อืมมันมันหยาเลยมัน
พ่อเหลือเนี่ยไม่เท่า
เดี๋ยวเอามาแต่เฮือนมัน
อืม
เออข้อยก็ว่าสิเอามาแต่เฮือนน่ะมื้อนั้น
อืม
มันข้อยเอามาคู่หนึ่งจักมันไปซั่งใดข้อยว่าข้อยเก็บไว้
อันอยู่
แต่
อยู่โคกน้องหน้าจิโกซื้อให้ก็พาไปพุ่นเลย
แต่อันอันนั้น
เกือบบูด
ป๊าด
แต่เอาไปเป็นของห้างบ่ได้แล้วว่าเก็บไว้
สิไปเบิ่งหมอลำไสน้อ <laughs>
ลักลักอันแม่ไปเบิ่งหมอลำเออ
แต่กินใส่ของห้างห้วยบ่ได้อันบ่ขายว่ะห้างก็ใส่ลงไปให้หน้า
ใครเธอกระบี่วะ
เออของมัน
ไป ถ้าไอ้ไปน้ำเดือไอ้เอาลงมา
ก็ไปตัวก็ไปเอาลงขึ้นมา
เอาเอา เอาไปข้าวปอมๆบาดเอาเอาเรียกว่าข้าวไปยังข้าวปอมๆ
ไปแล้วพี่น้องเอ้ย
เอาไม่เท่าอ๋อไม่ได้เผลอนะ
เอาข้าวปอมๆต้มปอมก็ให้เขาข้าวแบบยกนะ
คือหอดตัวเอิญ
อันนี้แมวความว่าอยู่เฮือนแล้วหลายหลายแล้วว่ะ
ผักปังนี่บ่
อือโอ้ยข้อยไปซื้อว้ายเอาบอกข้อยสิเลิกมาให้แล้วว่ะ
เอ้ามันเริ่มมันก็ติดอยู่บ่
เอาก็เงามันนั่นเด้เอาก็เอาเงามันมา
อ๋อ
ห้าถึงเลยกอง
ปลูกนะ
เอ้าปอมๆเด้ซั้นน่ะ
ป้อมๆก็บ่ไปแล้วเอาป้อมๆไปไว้นำมาแปะไปอย่ามันไปนำ
บ๊อบบ๊อบ
ไปเอาเงินเปไว้เด้อ
เอา
ไปขึ้นเพไว้เลย
เอานำมาแต่มาแต่จับไปซะก่อนแต่มันไปนำฮอดพุ่นจะได้โอ้ยไปขี่รถน้ำละเนาะบัดเป็น
อ๋ออ่ะใส่ใส่ใส่หันมายิ้มแน่ <laughs> โอ้ยไปค่ะ ไปไปเอารถขึ้น ไปไปแล้วมันน่ะผู้บ่าวผู้สาวสอนกันไปแล้ว
นะป้า ดู
ตาชานทิ้งยายสมควรอีกแล้ว ไปเฮ้า
ให้ยายเดิน
ไปลง
เอา เอา ฟริกขนาดโมเย
ไปแล้วค่ะ ปูน สงสัยตาซ่านสิหล่อผู้สาวมาป่าบ่นี่ อันมื้อก่อนนี่ก็บ่บ่เอามาติดลมเด้ฮู้จักว่าผู้สาวสิมามื้อนี้ มาฮอด ไป ไปเอ้ย เบิ่งแหน่หน่อไม้น่ะเป็นตาสะออนแท้ๆยาย
อันนั้นเอาไปเฮ็ดอันนั้นมันสม
เออ
เอาไปสม เฮ็ดเอาไปเบิดเฮ็ดมัน
<laughs>
เอาไปเฮ็ด
โอ้เนาะนี่บ่นี่บ่เอารถเขอมาอันลมไว้อยู่นี่บ่
ค่อยจะเอาออกเป็นทำไง
เอาเอาลงหยังวางนี้ ว้าวสมพอมันค่ะ ไปเขาห่มผลแม่เฮา
เดี๋ยว
เหลือ
เอาลงไว้เถอะมองนี่นะ
เฮ็ดเหลือมันต้องสิเอา
โอ้ มาสิเอาขึ้นได้อยู่วางนี่
เบิ่งอย่าเผาเด้ เฮ็ดจังไดมันจังสิเอาขึ้นได้เฮ้ย
ซับผู้สาว พี่เขาเอาลงวางพี่ พี่
เพราะว่าเสื้อว่าเสื้อลงมาหาแล้วมันแคบ
โอ้ซับ
เออลงใน
ทับยางรถบ่ได้ที่ไหน
โอ้สูงเกิน
มันสูงเกินต้าน
ข่อยว่าบ่ต้องขุดดอก คันว่าผัวข่อยมาเอาขึ้นนี่มันสิถอยลงใหม่แล้วก็
เออถอยลงใหม่พุ่นนะ
โค้งขึ้นพี่
พ่อก็จะถอยลงมาแล้วก็เลี้ยวขึ้นไปหัน
อ๋อ
ตัดตัดหญ้าออกซะเอ้ย
ฮะ
บ่ต้องขุดเท่า
เอาขุดลองเบิ่งขุดลองเบิ่ง
หัว
อันเอา
หัวมันสิหัวมันสิ
เออหัวมันขวด
เออนั่นนะเอาถอยไปหั่น
หัวมันขวด
ถอยหลังไปหั่นแล้วก็เจ้าก็เอาขึ้นที่คือเก่านั่นเหรอเอ้ย
มันถอยบ่ได้แล้วลองแล้วข่อยเบิ่งนี่มันขวดนี่
จะล่อง
ค่ะเจอปัญหาแล้ว ป๊าดพูนนะ เราอันเราเอารถมาติด เราเอาลงมันเป็นผักสูง
เดี๋ยวเอาไปหั่น
มันเป็นผักสูงพร้อมมันก็เลยอัน ห่วยขันเอาขึ้นได้นี่ก็เก่งแต่หน่าเสริมยังบอกเอาลงวางนี่ เดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เอารถไถขึ้นก่อนบ๊ายบาย